อืม ฟังเสียงครับ เสียงมันดังจาก ไม่ฝาครับ ลูกเอก เดี๋ยวเรามาเลื้อกันว่ามันดังอะไรแก๊ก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  ซื้อมือสองมา อืม อุปกรณ์เราก็จะมีตัวนี้ สลัก สลักกระเดื่องวาล์วนี่กระเดื่อง กระเดื่องวาล์ว ไม่แท้นะ ซื้อจากแอป ราคาไม่แพง ลองงมดูก่อน ถ้าเกิดว่ามันใช่เราค่อยซื้อของดีใส่ อันนี้ก็เป็นแหวนรอง สปริง รีเทนเนอร์ อะไรพวกนี้ อันนี้ก็เป็นแหวนรองสปริงวาล์วแต่ง เป็นตัวบางอะ เราจะใส่สปริงสองตัว ใช้ตัวบาง ถ้าใช้แบบนี้มัน มันจะสปริงตัวในมันจะใส่ไม่ได้ มันจะ กระเดิด สปริงตัวในมันจะลอยขึ้นมา ไม่เสมอกัน เดี๋ยวเราไปรื้อดู มันดัง ถ้าเกิดว่ายังไม่หายก็ต้อง แต่ว่ารื้อว่าจะรื้อเสื้อมาด้วย เสื้อกับลูก รื้อมาดูเลย จบๆ ลองไปไล่ดูกันครับ เราก็รื้อชุดสีนะครับ ชุดสีชุดข้าง นี่ รื้อง่ายๆทุกคน ใครก็รื้อได้ รื้อสีชุดข้าง แล้วก็ถอดน็อตว่าคอยดี ถอดคอท่อ อะไรประมาณเนี้ย อืม ไม่ยาก ดูหลายๆคลิปก็รู้แล้วเขาถอดกันยังไง เนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวมาดูตอนไอ้นี่เลยดีกว่า ตอนรื้อออกมาแล้ว พวกเนี้ย เพราะหลายคลิปเขาทำกันแล้ว หรือว่าให้เรา อธิบายหลายๆอย่าง อ่ะเดี๋ยวเรามาถอดฝาเลย ถอดน็อตฝา แล้วถอดคอยดี ถอด ไอเสีย เดี๋ยวมา ดูเลยว่า เป็นยังไง นี่ เห็นไหม ตรงนี้ ที่นิ้วโป้งผมเขี่ยอยู่นะ นะ เนี่ย ตัวที่ทำให้ดัง นี่แหละ นี่แหละ ตกมาตายกันนะครับ ก็หาอยู่นานว่ามันดังอะไร นี่แหละ คือว่าซื้อรถมือสองมา เนี่ยครับ โอ้ย นิดเดียว ใช้กรรไกรตัดหลบหน่อยนี่จบเลยนะ โอเคนะครับ แต่นี้ผมก็ เปลี่ยนลูกไปด้วย จบๆไป ได้ฟิตๆเลย อันนี้ลูกมันหลวมแล้ว โอเคนะครับ ฝากติดตาม ดูตอนเสร็จอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ ครับ เมื่อคืนที่รื้อ รื้อแล้วพอประกอบเสร็จก็ไม่กล้าสตาร์ท <laughs> กลัวข้างบ้านว่าเราเราอยู่ในหมู่บ้าน อยู่ในหมู่บ้านไง เมื่อคืนทำเสร็จประมาณตอน ห้าทุ่มกว่า นี่ครับ จะมาดูว่ามันหายดังหรือยัง เงียบกริบ เงียบเลย จากตอนแรก เสียงโอ้โห อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เงียบกริบ โอเคครับผม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ